สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องรถสวยถูกคุณภาพดีต้อง perfect ค่ะ วันนี้นะคะเบลขออนุญาตมารีวิวรถ nissan tiida 1.6 ปี สองพันหก รถคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เบนซิน พันหกร้อย ซีซี รถใช้น้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเกียร์สมบูรณ์ใช้งานได้ดีนะคะ จะขับขี่ทางใกล้หรือทางไกลนะคะ สบายค่ะ แอร์เย็น ภายนอกสีสวยดูดี ภายในเบาะเดิมๆสวยสะอาดมากนะคะ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารพร้อมโอน คันนี้นะคะเบลขออนุญาตขายเงินสดที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ โทรหาเบลได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า สี่ เก้า สาม สาม ห้า นะคะ สะดวกเข้ามาลองดูลองขับขี่ก่อนได้ที่นวมินทร์ 74 นะคะ รถขับขี่มาแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานต่อค่ะ ยังไงฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ เบลจะได้มีกำลังใจทำคลิปรถดีๆ สวยๆ มานำเสนอพี่ๆต่อไปค่ะ